สวัสดีค่ะ PJP อาหารญี่ปุ่น วันนี้นำเมนูฟักทองตุ๋นมาฝากนะคะ คาโบจานิโมโน ที่ญี่ปุ่นจะนิยมนำฟักทองมาปรุงอาหารมากกว่าจะนำมาทำขนมกัน นำฟักทองมาปอกเปลือกออก ลูกไหนที่เปลือกสวยก็ใช้ทั้งเปลือกเลย ไม่ต้องปอกได้ค่ะ แล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นตามความชอบของเราชิ้นเล็กใหญ่นะคะ แล้วก็ให้ตัดตรงขอบที่มันเป็นเหลี่ยมออก เอ่อ เหลี่ยมรอบฟักทองนะคะ ตัดเป็นตัดออกให้หมด แล้วก็ตรงท้องฟักทองก็ปาดออกให้หมด ฟักทองนี้จะปอกยากหน่อย เวลาปอกเปลือกให้ปอกขวางลูกฟักทองนะคะ จะปอกง่ายกว่า เอ่อ ตามแนวของลูกฟักทอง ถ้าเราปอกขวางด้านลูกของฟักทองนี่มันจะปอกง่ายกว่า พอเราเตรียมเสร็จแล้วเรียบร้อย มาเตรียมในส่วนของน้ำปรุงรสนะคะ มีมิริน หนึ่งช้อนโต๊ะ ดาชิ หนึ่งช้อนโต๊ะ โชยู สองช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาล สองช้อนโต๊ะ นำไปผสมกับน้ำสต๊อกไก่ เอ่อ วันนี้ใช้น้ำสต๊อกไก่ ร้อย มิลลิลิตร นะคะ ผสมกันแล้วก็มาเทราดใน เอ่อ ฟักทองที่ใส่หม้อเตรียมไว้แล้วนะคะ ตั้งไฟให้เดือด พอน้ำเดือดแล้วให้หรี่ไฟอ่อนสุดนะคะ ตุ๋นไปเรื่อยๆ ใช้ไฟอ่อน จนกว่าฟักทองจะนิ่มได้ที่ ก็เป็นอันว่า เอ่อ เสร็จเรียบร้อยให้นำคาซูโบชินะคะ เอ่อ เกล็ด เอ่อ เรียกผงเกล็ดปลานะคะ มาโรย ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย